สวัสดีค่ะ นี่เป็นไลฟ์สดแรกของเรา เขินนิดนึง สวัสดีทุกคนนะคะ ย้อนแสงนิดนึงเนาะ จะพามาดูนี่ น้ำมะพร้าวสด สดจริงหรือเปล่า วันนี้คงไม่ได้กิน เจาะเลยได้ไหม ชิมว่ามันสดหรือเปล่า เออ เจาะได้อยู่ ใช่ มะพร้าวสดจริง อือหือ ปากแตกเหรอ ว่าน้ำมะพร้าวสดแล้ว หน้าสดกว่า <laughs>